บ่ได้เลย
ไม่กินข้าวโรงพยาบาลกินข้าวแซ่บ
เอาเลยครับเด้อ นี่
บ่กินข้าวเลย15 มื้อ
เรียกว่าสายยาว่า ampon ไลฟ์
แซ่บหลายแซ่บหลายครับเด้อเนี่ย เพิ่งผักโลดครับนี่
ให้พักบ้านๆนะ
เคยกินบ่นี่ผักตบผักบัวครับเด้อ
ก็ยังหัวเล่าไหม ampon ไลฟ์สดเลย
หัวหอยกี่ลอขัวว่าไปดู
เอาคำใหญ่ๆแน่แหม่ล่ะผักน้ำนี่ เฮ็ดให้มันน่ากินแน่แหม่ล่ะ
บ่ประหยัด
ก็แบบ
เป็นตาแซ่บหลาย
ไหนพี่เพชรไปไหน
ที่เนื้อตักหน่อยยันหมูได้กิน
งานศพอะไรเขาจบแล้วงานศพ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ไปสวรรค์อีก
ร่วมญาติกินตำบักฮุงเด้อครับเด้อนี่เด้อมึงเอาโลดมึงผักเอาโลดเป็นตาแซ่บบ่แซ่บ
พ่อใหญ่
มึงเอา สุดยอดอีหลีว่ะมึงเอาโลดเด้อ
เป็นไร
มึงกองผักโลด
อะไรลูก
อยากดูกราฟ พี่ไปเก็บหอยหนุ่มกับยายหนุ่มหัวนาหนุ่ม
แซ่บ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  มีหอย
ขอนมาเขาว่าติดยาท่าให้มันคืออยู่ทนได้มันบ่เก็บหัว
ใส่
มันได้จอหลัง
แล้วเขาบอกไปสั่นละ
ไปไปเจอ
ว่าจะมาจ่อหลังเขามาสีเด้
โอ้ย
บอก ผู้ใดไปจ่อหลัง
เราลงจอ
บรรยากาศข้างทุ่งนานะครับเด้อนี่
เขาเห็นเขาอยู่โรงพยาบาลเลยเขาไม่เห็นเขาเจาะว่าเห็นเขาเห็นเลยว่านี่เลย
แล้วมันบอกผมฟังมันกินเสียวยิน
จ่อหน้าออกบ่
แมน
เขาก็เฮ็ดข้างหันได้หมออยู่โรงพยาบาลเลยเขาก็ไปขอเลยยังไงไปเขาก็เฮ็ดเป็นที่น้อยๆจ่อ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เงินว่าอีหยังว่าเก็บว่าเก็บก็ซ้ำแล้วก็มัดขาไว้พร้อมมันว่า
มัดขามัดแขนไว้เลยเรียบร้อย
เฮ้ย บ่อยมัดยาก
เอาแอนไปเอาแอน
แล้วเหรอบ่
เอาโคกแซ่บๆมา
มัดตาสัง
โคกนี่บอกเพิ่นแน่เด้อ
เอ็งหมูเพิ่งมาโทรบอกอีกกึกว่าเนี่ย
มันไปตากผ้า
แล้วก็บ่บอกเอิ้น
โอ้ยบอกอีกเก่งมันสิเว้าได้
กินใส่เนี่ย
มันเตรียมตัวลงกรุงเทพ
ขนมจีนใส่เนี่ย
ขนมจีนไปแน่มันคือเปียขนมจีน
เลยยักมือ
มีต้องเสียเด้
จักเบี้ยครับว่ะ
หามือก็
หามือไปยัง
โอ้ใส่ก็ใส่หมดกะโหลกกะล่าเลยวะ
ใส่กับใส่ผุดใส่โพก
มันอีหลอจะได้กวด
ใส่หลายแสบหลาย
คนบ้านเฮาคือบ่คือกูหมด
นี่ครับผักตบครับ
ขนาดมันไม่ลูกเลยนี่ทำไม่ลูกมันสิอ้วนค่ะเลย
ครับ
แมนอยู่
กินกับตำบักหุ่งแซ่บหลาย
แต่มันก็ไปเฮ็ดอยู่เด้อ
ไปบ่ฮู้
คนว่า
นี่
น้ำกิน <laughs> กบไป
แม่มันว่าหยังก่อน
แล้วสิตามมาอีกยกโคกว่าผักกระถิน อันนี้ผัก
เผาเจ้าขวด
อีหมอน
ผักลิ้นปี่ครับนี่
เผาเจ้าขวด
ไผบ่เคยกินนี่
เอิ้นอยู่
ผักลิ้นปี่นี่ผักลิ้นปี่
บอกแล้วเล็งมือว่ะค่ะ
โอ้ยหกอันหยะครับ
หกอะไรเนี่ย